วันนี้วันดี วันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่เราจะได้ระลึกถึง พระคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงแสดงธรรมจักกัปปวัตนสูตร ทรงเปิดพระโอษฐ์แสดงธรรมนะ เป็นกิจจลักษณะ เป็นชิ้นเป็นอัน กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ด้วยการแสดงธรรมจักกัปปวัตนสูตร มีเรื่องที่อยากจะคุย ในธรรมเรื่องธรรมจักกัปปวัตนสูตร เรื่องที่จะคุยเนี่ยก็ได้ฟังจากครูบาอาจารย์เนาะ หลวงพ่อทีท่านสอนไว้นานแล้ว ว่า <coughs> อันคำว่าธรรมจักกัปปวัตนสูตรนี่ ธรรมจักกัปปวัตนะนี่ มีคนแปล เป็นธรรมจักรที่ว่าจักระที่แปลว่าวงล้อเนี่ยนะ เยอะแยะเข้าใจไปอย่างนั้นมากมาย จริงๆก็ใช่อยู่ แต่ยังไม่ได้สาระธรรม ของคำว่าธรรมจักกัปปวัตนสูตรที่แท้จริง ธรรมจักกัปปะจักกัปปะตัวนี้แปลว่า ขอบเหล็กของล้อเกวียน ทุกคนเคยรู้เรื่องการทำล้อเกวียนไหม ล้อเกวียนมันทำด้วยไม้ใช่ไหม ทีนี้เพื่อจะให้มันแข็งแรงบรรทุก ของหนักแล้วก็ วิ่งไปบนอิฐบนหินบนทรายแล้วมันไม่แตกไม้มันไม่แตกก็ต้องใช้ล้อเหล็กใช่ไหมใช้ขอบเหล็ก เอามาตีกรอบ ล้อเกวียนอีกทีหนึ่ง เนาะ ทีนี้เมื่อมาตีกรอบที่ล้อเกวียนเนี่ยคนอินเดียเรียกว่า จักกัปปะจักกัปปะแปลว่า ขอบเหล็กของล้อเกวียน ในความหมายทางธรรม หมายถึงขอบเขตแห่งธรรม ธรรมจักกัปปวัตนสูตรคือสูตรหรือเรื่องราวที่ว่าด้วยขอบเขตแห่งธรรม ที่พระพุทธเจ้าจะทรงแสดงให้แก่ชาวโลก เพราะฉะนั้นในธรรมจักกัปปวัตนสูตรลองสังเกตให้ดี ลองไปวิเคราะห์ จับประเด็นออกมาให้ดีนะ พระพุทธองค์ทรง เปิดพระโอษฐ์แสดงธรรมครั้งแรกนี่ พระองค์ ชี้เรื่องทางสามเส้นใช่ไหม มีอะไรอ่ะ สิ่งสุดโต่งสองทางที่เธอไม่พึงกระทำภิกษุทั้งหลาย คืออัตตกิลมถานุโยคการทรมานตนเอง กามสุขาริการุโยคการปล่อยตามใจตัวเองบำรุงบำเรอตนเองด้วยกาม เธอไม่พึงทำ เธอพึงเดินตามทางสายกลาง ที่ว่ามัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางที่ว่านี้คือมรรคมีองค์แปดนั่นเอง นะในทีหลัง ทรงชี้ทางเดินก่อนใช่ไหม หลังจากนั้นเมื่อชี้ทางเดินแล้วพระองค์จึงแสดงอริยสัจสี่ ใช่ไหม อริยสัจสี่มีอะไรมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ คือผลทุกข์ที่เรากำลังได้รับ สมุทัยคือเหตุทุกข์ นะที่เราได้ทำมาหรือที่เรากำลังจะทำใหม่ นิโรธคือความดับทุกข์ จริงๆนิโรธจะเกิดขึ้นได้ต้องทำไงต้องดับเหตุทุกข์ให้ได้ก่อนนั่นเอง ส่วนข้อ อริยสัจข้อที่4คือมรรค มรรคคือทางดำเนินไปให้ถึงความดับทุกข์ นะแต่โดยความหมายในเชิงปฏิบัติมรรคคือวิธีดับเหตุทุกข์ นะมรรคมีองค์8คือวิธีดับเหตุทุกข์ นะ นี่คืออริยสัจสี่ ถ้าแปลเป็นไทยให้ง่ายอริยสัจสี่คือกฎของเหตุและผลเองเหตุมีผลมีเหตุดับผลดับ นะ เมื่อไม่ปรารถนาทุกข์ก็อย่าทำเหตุทุกข์ เมื่อปรารถนาสุขก็จงทำเหตุสุขนะ ถ้าจะ ให้เข้าใจง่ายขึ้นคือเอาเหตุสุขมาดับเหตุทุกข์ ให้ได้ นี่คืออริยสัจสี่ ทีนี้วิธีปฏิบัติอริยสัจสี่ก็ มี <coughs> ใน ปฐมเทศนาว่าให้มีปริวัติสามมีอาการ12เนี่ย ปริวัติสาม มีอาการ12เห็นไหม ก็คือการ เจริญมรรค ตามอริยสัจสี่นั่นแหละเนาะ เจริญสติเจริญความเพียรเผากิเลสปัญญาสติ นะ เข้าไปในฐานทั้งสี่คือกายเวทนาจิตธรรมนะ นั่นแหละคือการเจริญมรรค นะ เมื่อเจริญมรรคแล้วมรรคเป็นอะไรมรรคเป็นเหตุสุขนะ เหตุสุขมันจะทำอะไรมันจะไปค้นหาเหตุทุกข์คือสมุทัยเมื่อค้นพบเหตุทุกข์แล้วเหตุสุขเนี่ยก็จะไปทำลายเหตุทุกข์สลายเหตุทุกข์ทิ้งเสีย เมื่อเหตุทุกข์ดับผลทุกข์ก็ดับ สิ่งที่เหลือก็คือผลสุขนิโรธหรือนิพพาน ในเรื่องว่าปริวัติสามมีอาการ12พวกเราไปศึกษารายละเอียดมันจะยาวเนาะ เมื่อแสดง ทาง สุดโต่งสองทางและทางสายกลางและแสดงอริยสัจสี่และแสดงวิธีเจริญมรรค นะวิธีปฏิบัติมรรคเจริญมรรค คือปริวัติสามอาการ12นั่นแหละ เมื่อ ปฏิบัติได้สำเร็จ ตามมรรคที่เจริญก็จะได้รับผลนะจะได้รับผลเป็นความ หลุดพ้นจากทุกความเวียนว่ายตายเกิดโดยสิ้นเชิงคือนิโรธหรือนิพพาน เมื่อได้รับผลแล้วผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นมาพระเจ้าประกาศไว้ในตอนท้ายของ ธรรมจักรว่า ญาณังอุทปาตินะญาณคือความหยั่งรู้ไปในทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็เกิดขึ้นนะ ปัญญาอุทปาติปัญญาคือความรู้ นะรู้ตามความเป็นจริงนะปัญญา คือตัวที่รู้ไปตามความเป็นจริงเนาะ ก็เกิดขึ้นใช่ไหมวิชาอุทปาติ วิชานะวิชานั่นถ้าแปลตามความหมายของชื่อก็คือ แสงสว่างนั่นเองเนาะ ปัญญาเปรียบดุจแสงสว่างวิชาก็คือแสงสว่างวิชาก็เกิดขึ้น ความรู้แจ้งเห็นจริงในทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นนะ อันที่สี่สำคัญ เป็นปริศนาที่ไม่ค่อยมีใครตีความให้ฟังคืออาโลโกอุทปาติ อาโลโกอุทปาติเนี่ย อาโลโกนี่แปลว่าสว่างไสวเนาะ โลกสว่างไสว นะไม่มีมืดเลย นะอาโลโกอุทปาติอาโลโกความสว่างไสวไม่มีขอบเขตก็เกิดขึ้นในจิต ของผู้ที่ ทำลายเหตุทุกข์หมดสิ้น นะ เหตุทุกข์คืออะไร เหตุทุกข์เนี่ยพระพุทธเจ้ามาสอนในวันที่5หลังจากแสดงปฐมเทศนาแล้ว เหตุทุกข์ก็คืออัตตา มานะ ความเห็นผิดยึดผิดสองตัวนั่นแหละ พระองค์จึงทรงแสดงเรื่องอนัตตลักขณสูตร นะ แสดงแค่สองบทสองสูตรเท่านี้เอง ก็ได้ พระโสดาบันและพระอรหันต์เกิดขึ้นมาในโลก นี่ คือประเด็นสำคัญที่อยากจะเอามาล้ำมาเย่ามาเล่าเนาะมาย้ำมาเล่าให้เป็นมุมมองอีกมุมหนึ่งว่าธรรมจักกัปปวัตนสูตรที่พระองค์แสดงในวันอาสาฬหบูชานั้นน่ะ คือการประกาศขอบเขตแห่งธรรมที่จะทรงแสดงและทรงสอนตลอดพระชนชีพของพระองค์ไม่มีอะไรมากนะ เรื่องทั้งหมดเนี่ย มันจะต้องมาลงใน อริยสัจสี่ นะในกรอบนี้ นะในขอบเขตอันนี้ ลองพิจารณาให้ดี พระองค์เปิดพระโอษฐ์แสดงธรรมก็แสดงอริยสัจสี่ตลอดพระชนชีพก็แสดงเรื่องของอริยสัจสี่นั่นแหละเรื่องของทุกข์เหตุเกิดทุกข์ความดับทุกข์การทำให้ถึงความดับเหตุทุกข์ใช่ไหม ปัจฉิมโอวาทตอนจะปรินิพพาน พระองค์ก็ทรงแสดงอริยสัจสี่นี่แหละ แต่ไม่มีคนตีความหมายออกมาให้รู้ว่ามันคืออริยสัจสี่ หลวงพ่อทีอ่ะ เป็นผู้ที่แสดงธรรมบทนี้ให้ผมได้ยินได้ฟัง หลวงพ่อบอกว่า ปัจฉิมโอวาทพุทธเจ้าตรัสว่ายังไงนะ หันทะธานิอมันตยามิโวภิกขุดูก่อนภิกขุทั้งหลายเธอจงมาหาเรา ภิกขุนี่แปลว่าผู้เห็นภัยในทุกข์วัฏสงสารความเวียนว่ายตายเกิดนะเธอจงมาหาเรานะ แล้วพระองค์ก็ตรัสปัจฉิมโอวาทว่าวยธรรมาสังขารานะอัปปมาเทนะสัมปาเททะนี่เป็นคำพูดสั้นๆแล้วก็ทางไทยเราก็แปลว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนะเธอยัง ความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดหรือ เธอจงยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ว่าอย่างนี้เนาะ แต่ในความหมายนั้นมันตามบาลีเลยหลวงพ่อบอกว่าวยธรรมานี่เป็นทุกขสัจจะวยะนี่แปลว่าเกิดดับเกิดดับนี่นะธรรมทั้งหลายมีความเกิดดับเป็นธรรมดา เมื่อมีความเกิดดับเกิดดับเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นทุกข์ เป็นทุกขสัจจะนะสังขาราเป็นสมุทัยสัจจะ สังขารคือความปรุงแต่ง ความคิดนึกปรุงแต่งนี่แหละเป็นตัวสมุทัยสัจจะนะ อัปปมาเทนะอัปปมาเทนะนี่คือมรรคสัจจะนะมรรคสัจจะคือการเจริญ ความเพียรเผากิเลสปัญญาสติใช่ไหม เจริญปัญญาศีลสมาธิเข้าไปในกายในใจ นะเมื่อเจริญเข้าไปอย่างนี้ก็จะอยู่ด้วยความไม่ประมาทคือมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์อยู่ตลอด และก็นิ่งรู้นิ่งสังเกตเข้าไปในกายในใจ จนเห็นธรรมตามความเป็นจริงนะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นอัตตา เห็นเหตุแห่งทุกข์เนาะ อัปปมาเทนะนี่คือตัวการเจริญมรรคมีองค์8นั่นเอง สัมปาเททะสมบูรณ์ การเจริญมรรคมีองค์8สมบูรณ์เจริญเหตุสุขเข้าไปทำลายเหตุทุกข์จนหมดสิ้นนั่นแหละคือความสมบูรณ์ นะความสมบูรณ์อันนี้ก็คือนิโรธสัจจะ นิโรธสัจจะความ ดับเหตุทุกข์ได้จนหมดสิ้นทั้งความเห็นผิดยึดผิดทั้งอัตตาและมานะก็ได้เข้าถึง ความเป็นพระอรหันต์ นะสิ้นสุดทุกความเวียนว่ายตายเกิดกิเลสตัณหาอัตตามานะทิฏฐิถูกขุดถอนชำระทิ้งหมดเกลี้ยงเลยไม่มีเหลือ เมื่อถึงความเป็นพระอรหันต์แล้วความที่จะกลับมาเกิดอีกก็ไม่มี เนาะนี่คือแง่มุมที่นำมาเล่าสู่กันฟังเนื่องในโอกาสวันอาสาฬหบูชาปีนี้ เพราะฉะนั้นก็จึงเรียนเชิญทุกๆท่านทุกๆคน มาทำวิปัสสนาภาวนาให้เป็น มาเจริญการปฏิบัติเจริญมรรค เจริญวิปัสสนาภาวนา ไปตามอริยสัจทั้งสี่ นะให้เกิดสัมมาทิฏฐิอยู่เสมอตลอดเวลา นะชำระจิตของตนให้ขาวรอบอยู่ตลอดเวลาชีวิตที่เหลือ นะคือการเจริญวิปัสสนาภาวนาให้เป็น ทำให้ชำนาญ ทำให้เป็นชีวิตจิตใจ ทำให้เป็นนักวิปัสสนา นะ ตลอดเวลาชีวิตที่เหลือ ใครทำวิปัสสนาไม่เป็นมาคุยกันนะเราค่อยคุยกัน ในคลิปต่อไปโอกาสต่อไปเนาะ สนทนาธรรมได้นะที่ห้องแอดวิปัสสนาทุกเช้าวันจันทร์ นะเวลา 5:30 ถึง 8:30 หรือที่ห้อง อบรมพุทธธรรม ทุกวันพฤหัส เวลาเดียวกัน นะ เชิญได้เสมอ นะสนใจก็สมัครเข้ามาในห้องสองห้องนี้เพื่อจะได้สนทนาธรรมเพื่อการปฏิบัติจริงต่อไป เจริญสุขเจริญธรรมทุกๆท่าน ขอให้ปิดประตูอบายทันทุกๆคนในชาตินี้ สาธุ